กำลังขึ้น แต่ว่าออกดอกแล้วเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่ดอก นี่ดอกเขาจ้ะ นี่ ดอก เก็บเลยจ้ะ เพิ่งออกแต่ว่าอีหยังบัดออกดอกแล้วจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ดองเป็นผักเสี้ยนก็ได้เด้อจ้า แกงเทโพก็ได้เด้อจ้า ต้มลวกน้ำจิ้มก็ได้เด้อจ้า แกงก็ได้นำ แต่ว่าลมแฮงแฮงจ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ แต่ว่าปีนี้บ่งามเด้อจ้า หรือว่ามันยังบ่ทันขึ้น บ่ฮู้ ได้มาหน่อยเดียวเด้อจ้า พอได้มาลวกจิ้มน้ำพริกจ้ะ มันยังบ่ทันขึ้นจ้ะ มันยังหนาวอยู่จ้ะ ขึ้นแต่หม่องใดที่มันโดนแดด หม่องฮ้อนๆ จ้ะ ได้แค่นี้จ้า